ท่อนฮุกค่ะมันสะใจมันแบบ แต่ว่าออกมาคือหวานมาก How to Love <laughs> Oh my, oh my God na, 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 na. I was really hoping that he will come through. สวัสดีค่ะ Vogue Thailand แอลลี่นะคะ และนี่ก็คือ 10 เพลงใน playlist ของแอลลี่ค่ะ เพลงโปรดในวัยเด็ก Fireworks ของ Katy Perry ค่ะ ที่ร้านคุณยายมันจะมีเวทีเล็กๆ ที่ปกติเขาจะจ้าง band มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็จะไปร้องบนนั้น แรก ๆ ก็จะเขินก็จะแบบอุ้ยไม่เอาแม่ไม่เอาไม่อยากร้อง ขึ้นไปก็ไม่ลงค่ะ ไม่วางไมค์ค่ะ ก็ร้องอยู่อย่างนั้น 3-4 ชั่วโมงค่ะ ท่อนฮุกค่ะ มันสะใจมันแบบ Baby you're a firework ใช่ค่ะ อุ้ยจะเป็นอะไรไปได้นอกจากเพลง Heartbeat ล่ะคะ คือว่าเป็นเพลงที่หนูแต่งเอง แล้วก็เป็นเพลงแรกที่แบบแต่งเองเราได้ปล่อยเลยนะคะ ใช่ ก็จะเป็นเพลง Heartbeat ของแอลลี่นั่นเองค่ะ คือตอนนั้นนะคะแค่อยากแบบอยากแต่งเพลงค่อนข้างที่จะ lively ค่ะ แล้วก็เหมือนแบบเป็นตัวของหนูที่ในภาพที่ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนทุกคนก็น่าจะเห็นหนูเป็นแบบเอ้ยสดใสร่าเริง ว้าว ดอกไม้ sunshine อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ หนูก็เลยคิดว่า Heartbeat มันจะเป็นแนวประมาณนั้นค่ะ ถ้าจะรักก็ไม่ต้องรอสิ If you want a chance baby let me know what you think รอไม่ไหว my heartbeat ค่ะ อุ้ย Fire ของ BTS ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นคือแบบ ตอนนั้นน่ะหนูอยากเท่ อยากออกคอนเซปต์แบบเท่ๆอะค่ะ หนูก็เลยจะฝึกเพลงแบบเท่ๆ แล้วก็เต้นแบบอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ว่าออกมาคือหวานมาก How to Love <laughs> อุ้ยเพลงที่ร้องไห้ได้ Us ของเคชีค่ะ เป็นเพลงที่เหมือนหนูฟังมาแบบฟังมานานมากค่ะ ตั้งแต่เพลงออก แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังฟังอยู่ แล้วหนูอ่ะจะมี playlist เพลงเศร้า เอาไว้ฟังตอนแบบ emotional อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อแบบให้รู้สึกว่าเรามีเพื่อนที่เข้าใจ หนูก็จะมี playlist เพลงเศร้าแล้วเพลง Us ของเคชีอยู่ที่หนึ่งเลยค่ะ อุ้ยเพลงที่แอลลี่ภูมิใจมากที่สุด น่าจะเป็นไม่ Heartbeat ก็ How to Love ค่ะ แต่หนูตอบ Heartbeat ไปแล้วก็เดี๋ยวตอบ How to Love แล้วกัน คือ How to Love เป็นเพลงที่เป็นเพลงเดบิวต์ของหนูเลยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบหนูฝึกนานมากๆสำหรับเพลงนั้นก็คือฝึกเป็นปีเลยนะคะ เพื่อที่จะได้มาถึงจุดที่หนูจะได้ปล่อยเพลงนั้น มันก็เลยเป็นแบบความทรงจำที่ดี แล้วก็เป็นความทรงจำที่สนุกมากๆค่ะ Show me how to love ว้าว เพลงคือตอนเด็กๆอะค่ะหนูชอบดูการ์ตูนบาร์นี่มาก บาร์นี่ ไดโนเสาร์ม่วงที่ตัวใหญ่ๆแล้วก็แบบอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันทำหน้าไงหรือเปล่าแต่ว่า <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีเพลงในบาร์นี่ที่ร้องว่าแบบ I love you you love me we are ใช่ happy family คือเหมือนหนูคิดถึงแบบบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบบาร์นี่มัน remind of เวลาครอบครัวมากๆค่ะ เพราะว่าแบบคนดูก็จะมักจะแบบเด็กน้อยอะไรอย่างงี้ ตอนนั้นหนูก็เด็กน้อย ก็เลย ค่อนข้างจะเป็นเพลงครอบครัวค่ะ <laughs> อุ้ย เฮ้ย หนูคิดออกแล้ว <laughs> เป็นเพลงที่หนูเต้นทั้งวันวันนี้ค่ะ Oh my god OMG เอ้ย Oh my god OMG OMG ของ NewJeans ค่ะ คือหนูเคย cover Ditto ไปแล้ว แต่ว่าหนูชอบ OMG มาก ๆ ค่ะ เป็นเพลงที่ เต้นสนุกมาก ๆ หนูก็เลยอยากลอง cover เต้นดูค่ะ รอบนี้ Oh my, oh my god na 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 I was really hoping that he will come through. ศิลปินคนโปรดนะตอนนี้ของหนูคือโคนันเกรนะคะ หนูชอบเขามาก ๆ แล้วก็กำลังคิดว่าจะไปดูคอนเสิร์ตเขาอยู่นะคะ ซึ่งเพลงโปรดเนี่ยคือเพลงน่าจะ Look Alike ค่ะ คือเป็นเพลงโปรดของหนูเลย ไม่ Look Alike ก็ Wish You Were Sober ค่ะ สักอันหนึ่ง ว้าย ก็ <laughs> เพลงดาวนะคะ ในเวอร์ชันของแอลลี่ค่ะ คือแบบว่าประทับใจมาก ๆ กับเพลงนี้ คือมันเป็นเพลงที่ไปในทั้ง way แบบเศร้าก็ได้ หรือว่ามันจะไปใน way มีความหวังก็ได้ เราแค่แบบเหมือนในเพลงคือเรากำลังรอคำตอบอยู่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝัน แต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ เย้ เพลงที่อยากมอบให้แฟนคลับเหรอคะ Loving you too much so much very much เพราะรักนะคะ เพราะรักมาก ๆ แล้วก็คิดถึงมาก ๆ ด้วยก็ loving you too much so much very much right now ของจริงค่ะ ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงมาก ๆ นะคะ แล้วก็เหมือนตอนช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เจอ เพราะว่าแบบช่วงนั้นหนูก็ค่อนข้างเป็นงานแบบว่าถ่ายเบื้องหลังมากกว่าอาจจะไม่ได้มีงานอีเวนต์เยอะ แต่ว่าปีนี้เดี๋ยวได้เจอกันอีกแน่นอนนะคะ แล้วก็รักทุกคนมาก ๆ ขอบคุณที่ support หนูตลอดนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจหนูก็อยู่ด้วยกันไปนาน ๆ แบบนี้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ